สวัสดีครับวันนี้ช่องบ่าวเล็ก ชาแนล นะครับ พามาชมร้าน บี พี แทรกเตอร์ นะครับอยู่อำเภอชุมพลบุรีนะครับ เฮาก็สิพามาชม รถไถมือสองนะครับ รุ่น MU 55 นะครับ MU 55 นะครับ MU 5501 นะครับ นี่ครับสภาพสวยครับมือสอง สภาพสวยนะครับ เราจะพามาชมนะครับ ไม่เยิ้มนะครับ รถปี61นะครับ ทะเบียน101ครับ นี่ครับมากยังอยู่ครับ สวยๆเลยครับ มากดีครับ รถไม่เคยผ่านการส่องมาครับ นี่ครับ ยางหลังครับ14 28นี่ครับยางเก่าเดิมๆเลยครับ รถปี61นะครับ นี่ครับภายในครับ สภาพดีครับ ไม่เยิ้มนะครับบ่เยิ้มเลยครับ นี่ครับ ยาง 9.5 นะครับ24นะครับ 9.5 24 นะครับ ยางเดิมๆครับ ปี61ของร้าน PB Tractor นะครับ สนจิตสนใจกะ มาชมหน่อยครับ นะครับ คูโบต้า MU 5501นะครับ ของร้าน บี พี แทรกเตอร์ สภาพดีครับหลังคาเปลี่ยนให้ใหม่ครับ หลังคาเปลี่ยนให้ใหม่ของแท้ครับจากศูนย์ นี่ครับ รถคันนี้ราคาอยู่ที่ 585,000 นะครับ ต่อรองได้ครับกับเสี่ยชัยเฮา สภาพดีครับ เดิมๆเลยครับ นี่ครับ มาเมือง ชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงการ ใส่นะครับ ชั่วโมงน้อยครับตัวนี้ ชั่วโมงน้อยครับ อยากเปิดกุญแจกัน ครับ ชั่วโมงอยู่ที่ 1,135 ชั่วโมงครับชั่วโมงน้อยครับ ปี61นะครับคันนี้ สนจิตสนใจครับ มาที่ร้าน บี พี แทรกเตอร์ ได้นะครับ นี่ครับ เสียละวา ซื้อเสื้อแถมรถครับ เดี๋ยวจะเสื้อให้เมืองครับ
ทดลองขับให้เมืองนะครับ รถคันนี้ราคา 585,000 บาทนะครับ
ทดสอบความแรงนะครับ ลมต้นไม้ยูคาครับ
นี่นะครับดันดินโชว์ อย่าลืมกดติดตาม กดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ